ตึงจัดปะโบ อ่ะมา เชลล่านะครับลายเครื่องบินนะครับอ้าวซากอะไรก็ไม่รู้มาจบพิพิธภัณฑ์นะครับ พี่คูดก็ใส่หลวงพ่อโต ใช่เหรอหลวงพ่อโตเหรอ เอาแล้วนะครับทางด้านของ ซี ซี จี อ่า ซี จี ตี จี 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 นะครับโตทางด้านของเออไอ้ซากมอเตอร์อะไรมอเตอร์เวย์อะไรทั้งอย่างนั่นนะครับ อ้าวเอ็กแพนลงหน้ากูด้วยโอ้โหได้เจอกันแล้วเอ็กแพนเอ็กแพนลงปะทะกับทางด้านของ เอฟ ดับเบิลยู นะนี่ไงแข่งก็ต้องเจอกันด้วยนะ เอ็กแพนกับ เอฟ ดับเบิลยู อ่ะ อ่าดูเลยไปดูเลย เอฟ ดับเบิลยู เอ็กแพนเนี่ย ไปเลยอ่ะไปดูเลยเพราะเขาต้องเจอกันนะครับคู่นี้เขาต้องเจอกันนะ เนี่ยใน เอฟ ไอ อะไรเนี่ย เอฟ เอฟ เอส ไอ นะครับเขาต้องเจอกันนะ ต้องลงทับกันอยู่ ในกลุ่มทีมไหนน่ากลัว เอฟ ดับเบิลยู ครับอ่า เอฟ ดับเบิลยู นี่ไง เอฟ ดับเบิลยู อารมณ์อารมณ์กดอารมณ์กรเนี่ยเก็บแล้วหนึ่งอ้อหอหัวจิเบลโล คมคม จิเบลโลให้คมคม อ้อหอเขาคมคมคืนว่ะ อารมณ์กดอารมณ์กรว่าไงครับอารมณ์กดอารมณ์กรมีปืนก็บอกเดี๋ยวนะน้องอ้าวบุญเจมส์นะครับเจอ sniper ทำไรอยู่เก็บไป เอาแล้วนะครับทีนี้ เอฟ ดับเบิลยู เหนื่อยแล้วเหลือสามคนเหลือสองคน คำหวานน็อกดาวทางด้านของ เอ็น จี เอ็กซ์ ป่ะ พี เอ็กซ์ ไม่มีที่ลงเฮ้ยเอ้ยกูไหม อันนี้ พี เอ็กซ์ เนี่ยกูเนี่ยผมมาผมมากวน พี เอ็กซ์ นี่ไงผมมานี้ พี เอ็กซ์ อะ พี เอ็กซ์ แกไม่มีที่ซ้อมเลย ปกติแกลงตรงเนี้ยแล้วต้องขอบคุณ พี เอ็กซ์ เขาด้วยนะ เขาหลบให้ผมไม่ได้แบบไม่ได้ทักไปบอกแกเลยนะแบบพี่เอ็กซ์ผมผมหลบตรงนี้ผมหน่อยนะผมเกรงใจเขาไง แกแกหลบให้ให้ผมซ้อมเนี่ย แกหลบให้ผมซ้อม พิพิธภัณฑ์นะครับ ราชบุรีมิตรผลนะครับเจอกับทางด้านของ พี เอส ดี นะครับ อ่านะครับอ่ามีโดมีมีโดอะไรสักอย่างเมื่อกี้ยิงทางด้านของ Attack All Round ไปแล้วหนึ่ง พี่โรยแผนจะเลิกเป็นโค้ชไหมผมยังไงมันก็ต้องเลิกเป็นอยู่แล้วแต่ผมไม่รู้จะเลิกเป็นตอนไหน เฮ้ย เฮ้ยไม่ยิงกันเลยเหรอโอ้ผมไปดูคู่อื่นแล้วนะ นี่ เขาใส่กันแล้วนี่ มาดูคู่นี้ก่อน โหเขาไม่ยิงกันเลยอ่ะคู่นั้นอ่ะเมจิก โหเมจิกมาอีกจริงว่ะ แย่แล้วทางด้านของ เอ ดับเบิลยู อ่ะ แพน เรียบร้อยนะครับ เอ ดับเบิลยู จบสิบสองไปนะครับ ทำพี่ทำอะไรอยู่น็อกทางด้านของออกัสไปได้ โอ้โหเฮ้ย ก็มันจะนัวกันเกินไปแล้วนะโอ้โหมันบวกกันหลายที่ว่ะ X แพน Magic E Arena กับ ซี จี จี หิวข้าวจังน็อกมีเดอะซาว หิวข้าวจังนี่น่าจะเป็นเต็มเออใช่เต็มจริงนะ แคลรี่จำเป็นต่อมือสไนไหมครับมันแล้วแต่คนนะ แต่สำหรับผมผมบอกไม่ได้ไงมันผมยังอยู่ในการแข่งขันไงผมผมยังพูดไม่ได้นะ อย่าถามเลยอย่าถามเลยอันนี้จริงๆอย่าถามเลยอย่าหาอย่าหาหลอกถามกันนะ เออ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหลอกถามผมเลย ไม่ใช่แล้วหรอกเฮ้ยเอาขอไอ้ชัตอัพว่ะ ชัตอัพนี่น่าจะเป็นฟิกเซอร์ แต่ว่าผมว่าเป็นชัตอัพเล่นเองว่ะ โอ้ซีจีจะเก็บไปได้คนนึงนะโดนเอียรีน่ากลับมาเอาหมดเลยมึงเนี่ย ฮะ ไงอ้าวลิมิต โอ้โห ต้องลงมาเล่นว่ะ ไม่งั้นโดนเซตอย่างนี้ฟรีเสีย skill หมด ต้องลงไปเล่นน่ะ ซี จี ต้องลงมาเล่นน่ะ ถ้าไม่ลงมาเล่นน่ะเสียเปรียบ เมจิกกับ เอ็กแพนนะ โอ้ย เมจิกเอาไปสามเลยเหรอเอาไปสองเลยเหรอ ไปสามเดี๋ยวคนเดียวออกแล้ว เอา ซี จี เซตไปต่ำนี่ไงลงไปเล่นเลยนะสามสองแล้ว เออโดดไปเลยนะ โดดไปไม่เจอคนในลุกเรียบร้อย นิกโลโลไง เฮ้ย ไม่ชุบเพื่อนก่อนเหรออ๋อชุบแล้ว เอาลิมิตกลับมาแล้ว เอาเขาสองคนมึงรีบเกิน โอ้ไฟกันนานมากคู่นี้ ทางด้านของโอ้ยน้ำพึ่งยิงกันเองเหรอทางด้านของราชบุรีกับ เอสดีอะ อีวอสเจอกับมิเตอร์มิเตอร์ซาวนะครับน่าจะเจอกับทางด้านของ เอ เอ นะเยน่าเก็บไปได้อะไปดูคู่ต่อไปโอ้โหหลายตี้จัด อีวอส สองตี้นะเนี่ย
Quadra kill.
อีวอสรับสองตี้นะเนี่ยถ้าแบบนี้ ถ้าอีวอสรับได้นี่โคตรเก่งอ่ะ
Triple kill.
สวย คิดเอาหน่อย โอ้โห เรียบร้อยเป็นร่างของ เอ เอ นะครับ เก็บอีวอตไปหมดตี้ ได้เปรียบก่อนนะเก็บเข้ามาเมื่อกี้โดนโดนหนึ่งสามป่ะไอ้หนึ่งสามสี่ป่ะ สามสี่ ตื้อตื้อเมจิกเก้าคิว เอ็กแพนกลับมาครบสี่คนละ เอ็น จี เอ็กซ์ เมื่อกี้ เอ เอ สามคนเขาไม่เสียเลยนะ เล่นแบบเทรดกันดีมากอะแบบ แบบแบบเทรดเทรดกันดีมากๆเลย ชอบว่ะ skill นกอะจำเป็นครับเนี่ยเนี่ยนกที่ไอ้อะไรเอ่ยเอามาเนี่ยจำเป็นมากเลย
Killing spree.
สมิงโก้นะครับเก็บซุดไปได้ เอ็กแพนซุด คอบบ้านะครับ เฮดช็อตใส่ไอ้ไม่เก็บพวกกูเอเอไปได้หนึ่ง พวกกูเอน่าจะเหลือสามคนปะหรือเหลือสองวะ น่าจะเหลือสองละถ้าอย่างเงี้ย อ่าเหลือหนึ่ง ออกละ เฮ้ยตาโอ้โหเฮีย ยาไม่มีด้วยนะรอดได้ไงอ่ะ โอ้วงจบนู่นเลยนะครับ เอ็น จี เอ็กซ์ ครับน็อกดาวน์สองคน เจอกับนะ X-Pan นะครับ ไม่มียานะต้องเล่นนะ โอ้คมจัดเลย โอ้ เอ เอ มาหนึ่งคน เอ้า น้องตาวขับระเบิดตัวเอง โอ้โห โอ้โหเมจิกเขาออกไปล่าคิวถึงข้างนอกเลยเหรอวงจบบ้านเขา เนี่ยดูดิ เฮ้ยโดนวิ่งกลับหลัง โหนี่ มิดเดอร์ซาวนี่ เมจิกสิบเอ็ดคิว ราชบุรีมิตรผล สี่คิว เจน้ำศูนย์คิว เอ็กแพนวิ่งบนน้ำได้ด้วยเหรอ นี่ดูมันวิ่งบนน้ำเลย อ๋อ นั่นนี่ น้ำมันตื้น เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับสองคิว เอ เอ เก้าคิวคนเดียว magic esport สมิงโก้คนเดียวห้าคิวเลยเหรอสมิงโก้อะ
Double kill.
เอ็กแพนจบไปที่หกไป เป็นน้ำนะครับ โอ้โหเอเอชุบมาหมดทั้งทีมก็มาดิครับเอบอก
Triple kill.
อ่ากินน้ำได้ เต็มสี่คิวเมจิกเก็บรัวๆเลยว่ะ เมจิกสิบห้าคิวเข้าไปแล้ว เรียบร้อย สิบหกคิวเมจิกนับรอได้เลยเมจิกอะ ที่หนึ่งไม่ต่ำกว่ายี่สิบกว่าคิวอะสิบแปดคิว คิวสิบเก้าอยู่ข้างหลัง อ่าสิบเก้าอยู่ข้างหลังอ่ายี่สิบข้างหน้าอ่านี่อ่ายี่สิบยี่สิบเอ็ดอยู่นู่น อ่าดูวัฒนาโดดเล่นเลยครับนี่เรียบร้อย รับหนึ่งไป magic esport ยี่สิบกว่าคิวโจะโชว์ไปหนึ่งเกมเบาๆ ยี่สิบเอ็ดคิวเมจิกนะครับ ที่สองเจ๊น้ำ ที่สาม เอ เอ สิบคิว